สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะ มาทำให้เพื่อนๆดูนะว่า กับดัก ชาวทุ่ง หรือว่ากับดักที่ใช้เหยื่อล่อที่เพื่อนๆทำเข้ามานะ ผมจะทำอย่างนี้นะลักษณะคือกับดักนี้เขาเรียกว่ากับดักชาวทุ่งนะนี่ จะตีบ่วงอย่างนี้ทุกคนจะตีวงล้อมอย่างนี้ทุกคน เป็นตัว C เพื่อที่จะ ใส่เหยื่อข้างในอย่างนี้ครับ ว่าเหยื่อล่อไว้ข้างใน จะใส่มันก็ได้ มันสำปะหลังนะส่วนมากจะเอา มันสำปะหลังดักกัน เยอะ แล้วก็นี่เลยทุกคน ไม้ อันนี้ใช้ประมาณ70 เซนถึง80นะ แล้วก็เชือกครับทุกคน เชือกพร้อมสลัก เชือกพร้อมสลักครับยาวประมาณคืบหนึ่งนะคืบหนึ่งก็20เซน20 21เซนประมาณนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้ตัวยันสลักครับทุกคนนี่ครับประมาณนี้เพื่อที่จะยันกับตัวนี้ โอเควิธีการใส่มันจะใส่อย่างนี้ทุกคน เชือกนี้เราจะมีบ่วงพอดีแล้วนะบ่วงตรงนี้นะ บ่วงนี้มันจะทำไว้ละเดี๋ยวมันจะใส่ให้ดูนะ โอเคขั้นตอนแรกเราจะเอา ม้วนอย่างนี้สองรอบทุกคนทบอย่างนี้นะ ทบอย่างนี้สองรอบแล้วก็เอาไม้ ทบอย่างนี้สองรอบทุกคน แล้วก็เอาไม้ที่เราจะทำตัวยูสอดเข้าไปอย่างนี้ ให้มันอยู่ข้างในนะ นี่ครับทุกคนมันจะอยู่ข้างในแล้วก็ ตอนนี้เราเช็ครู ทำเป็นรูกันทุกคนเพื่อที่จะเสียบลงไป โอเคสองข้างแล้วนะก็งอไม้ครับ งอเลยนะเสียบซ้ายขวาเลย โอเค ต่อให้มันแน่นหน่อยนะ เดี๋ยวคันหลังสลักมันดึง แข็งไปมันจะ หลุดนะทุกคนแต่ส่วนมากแต่ใช้ไม่แรงมาก โอเค นี่นะทุกคนมันจะได้บ่วงเชือกเป็นอย่างนี้นะ นี่ทุกคนบ่วงเชือกมันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็สลักจะยันข้างบนไว้อย่างนี้ สลักมันจะคล้องข้างบนไว้อย่างนี้นะ แล้วก็มันจะยันกับสลักเดี๋ยวผมผูกคันหลังแป๊บนึงทุกคน มันจะตึงไปหน่อยนะเพื่อน นี่ครับ นี่ผมถ้าอ้อมข้างหลัง สลักก็จะไว้ข้างหลังนี้ กับดักชาวทุ่ง นี่ครับทุกคน ไม่เห็นชัดหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะทุกคน ลักษณะก็หน้าตาประมาณนี้นะ นี่ครับ ลักษณะกลไกการทำงาน ลักษณะการทำงานก็คือ ถ้าสัตว์เข้าไปกินเหยื่อใช่ไหม พุงหรือว่าขาจะชนตรงนี้ก่อนครับ ส่วนมากเขาจะดักกระรอกกันได้เยอะ กระรอกกระแตอะไรพวกนี้นะ ถ้าเข้าไปกินมันก็จะทำให้สลักนี้ลั่นนะ ตอนนี้เป็นปิ่มทุกคน ต้องใส่เป็นปิ่มมันถึงจะลั่นไง ถ้าลั่นลักษณะลั่น มันจะรัดติดกับไอ้ตัวยูนี่ครับ จะรัดติดสัตว์ติดตัวยูอย่างนี้เลย มันจะแน่นมาก อยู่ที่คันเราด้วยนะว่ามันจะแน่นไม่แน่น ส่วนมากถ้าโดนอีเห็นอะไรพวกนี้มันจะกัดสายได้นะ มันถ้าโดนช่วงท้องหรือว่าอะไรนะมันแหวงกัดเชือกขาดเลย โอเค ผมใส่ด้วยให้ดูช้าๆอีกรอบนึงนะ นี่อ้อมไปข้างหลังทุกคน หน้าก็ได้หลังก็ได้นะ แต่ส่วนมากจะใช้มาด้านหลังครับ เพื่อที่จะดิดไปข้างหลัง ปิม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 ถ้าเพื่อนๆอยากใส่สูงก็ต้องระยะส่วนมากห้ามเกิน 4-5 เซนนะทุกคน ใส่สูงก็ได้แต่ตัวสลักเราต้องสั้นขึ้นไปด้วย ประมาณตรงกลางนี้ นี่นะ มันลั่นง่ายมากทุกคน เวลาเข้าไปเหยียบ มันก็จะรัดติดตัวนี้ ทุกตัวทุกคน ส่วนมากที่พลาดคือมันกัดสายขาดครับทุกคน โอเค ช้าๆชัดๆนะ กับดักชาวทุ่งเขาดัก2วิธีนะทุกคน บางคนอ่ะจะใส่เป็นตัวไม้หมายเลข1ไว้ข้างๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะทำให้ดูนะว่าทำยังไง แต่วันนี้คือวิธีที่ดีที่สุดคือใช้ตัวนี้ครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ กับดักชาวทุ่ง คือกับดักชาวทุ่งไว้ใช้ตามทุ่งนะ หรือว่าเพื่อนๆดัดแปลงไปดักที่อื่นก็ได้นะ โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ